ตอน holiday เพียนเอาของมาไม่หมด เลยวานเพื่อนส่งตามมาให้นะคะ เรามาดูกันว่า จะมีอะไรบ้างที่ตกค้างนะคะ ของเพิ่งมาถึงเมื่อวาน วันนี้เลยจะชวนมาเปิดกล่องดูกันค่ะ เดี๋ยวมาดูกันเลย นี้ส่งมาผ่านบริษัทนะคะ ไม่ใช่ไปรษณีย์ไทยค่ะ โอ้เต็มนะคะ ดูเพื่อนๆมีอะไรมั่ง อุ้ย เรามาเปิดดู โอ้ เขาแพ็คมาอย่างดีนะคะ เริ่มจากกล่องเล็กก่อนละกัน คิดว่าเป็น นี่เป็นบางส่วนนะ จะขนมาอีกเยอะๆเลย นี่เป็นอะไรเพื่อนๆว่า โอ้โห ขนาดอันนี้ก็ยังต้องพักแบบแน่นมาก อ๋อ อันนี้เป็นมะม่วงแผ่น คิดถึง <laughs> หมดแล้วนะเพื่อนๆ ตอนที่เอามาจาก holiday ครั้งนี้นะ ยังอร่อยเหมือนเดิม แพ็คดีเกินเพื่อนๆเลย แกะยาก หลายชั้นมาก ต้องกวนอีกนะ ว้าว น่าจะเป็นโบที่เอามาทำโบซุปนะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ไม่ต้องกลัวว่าของเสียหายเลยนะนี่ แพ็คมาจากร้านเขาก็ดีอยู่แล้วนะ เขามาแพ็คซ้ำอยู่คิดดู กระดาษเนี่ยแพ็คมาจากร้านค่ะ <laughs> เพื่อนๆดูสากกะเบือหินเนี่ยของเพียน มันมีนะเพื่อนๆแต่มันหักคือท่อนหนึ่ง พอดีไปเจอที่บ้านเพื่อนขอเพื่อนมา <laughs> นี่เป็นจาน นี่ ลายอัปเดต แต่ก่อนที่ร้านจะมีแค่ลายขอบๆตรงเนี้ย เขาเรียกลายสับปะรด แต่นี่สับปะรดมีช้าง แล้วก็กล่องใหญ่ ดูกัน ตอน holiday ซื้อไว้ กินแต่ไม่มีเวลากินของโปรดของลูกสาว แต่นี้จะยับไปไหนนะ สี่รสชาติรสบลูเบอร์รี่โยเกิร์ต แล้วก็ ป๊อกกี้มี5รสชาติเดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกล่องใหญ่กัน คือน้ำจิ้มรุ่นใหม่ใหญ่กว่าเดิม อันนี้ลำไย อบแห้งมาลอง ส้มเป็นน้ำลำไยเพื่อนๆ นี่ต่อไป โอ้ยสะใจไปเลยเพื่อนๆเลย มะม่วงแผ่นของฝากจากพี่สุดค่ะ ขอบคุณมากมายเลยนะคะ อร่อยทุกแผ่น อันนี้เป็นแบบทราย จะลองชิมอีกที อร่อยมาก น่ารักแต่อันนี้เหลือแค่สองแพ็คนึงใช้เวลาแกะนานมากเพื่อนๆเลย โอ้ย ยืนแกะจนเมื่อย โอ้ my god มาแล้วมาแล้ว แต่ของโปรดนะ อันนี้เป็นโบแกง portion เล็ก อันนี้เป็น portion ใหญ่ นี่ใส่ก๋วยเตี๋ยวก็น่ากินนะนี่ ว้าว ดูผลงานเพื่อนๆ เย้ เสร็จแล้วเพื่อนๆ นี่คือหมดนี้รวมน้ำหนัก 35 กิโล rate ค่าส่งอยู่ที่ 8.8 ปอนด์ต่อกิโล รวมทั้งหมดค่าส่ง 308 ปอนด์ ตีเป็นเงินไทย 13,228.74 เพื่อนๆว่าคุ้มไหมอะ แต่เราไม่มีทางเลือกที่ดีกว่านี้แล้วนะเพื่อนๆ ถ้าเราจะขนของขนาดนี้ <sighs> เพราะว่าตอน holiday ก็น้ำหนักเกินค่ะ holiday สี่คนได้น้ำหนักมา 120 กิโลก็เกิน 120 กิโลนี่ไม่รวมกับค่าขึ้นเครื่องอีกคนละ 7 นะคะ ก็เป็น 7 4 24 ค่าขึ้นเครื่องอีก 24 กิโลก็เกิน ดังนั้นที่เหลือเราก็ต้องนี่เลยต้องยอมทำแบบนี้ค่ะ โอเค ไม่เป็นไร เงินหายไปหาใหม่ได้ สู้ๆ